สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรากลุ่มจะนอน จะมานำเสนอวิธีการใช้งาน OpenCV ค่ะ OpenCV คืออะไร OpenCV เป็นไลบรารีของฟังก์ชันในการเขียนโปรแกรม โดยส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การแสดงผลด้วยคอมพิวเตอร์แบบเรียลไทม์ เดิมทีแล้ว OpenCV ถูกพัฒนาโดย Intel แต่ภายหลังได้รับการสนับสนุนโดย Willow Garage และตามมาด้วย ไอ ที ซึ่งต่อมาได้ถูกเข้าซื้อโดย Intel OpenCV เป็นไลบรารีแบบข้ามแพลตฟอร์ม และใช้งานได้ฟรีภายใต้ลิขสิทธิ์ของ บี เอส ดี แบบ Open Source OpenCV ยังสนับสนุนเฟรมเวิร์กการเรียนรู้เชิงลึก Deep Learning Framework ได้แก่ TensorFlow Torch PyTorch และ Caffe ค่ะ ในส่วนของการใช้ประโยชน์นะคะ อันนี้เราจะยกเป็นตัวอย่างในการประยุกต์ใช้งานของ OpenCV โดยมีอยู่ ห้า รูปแบบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ชุดเครื่องมือคุณลักษณะ สอง มิติและ สาม มิติ ทู ดี and ทรี ดี Feature Toolkit สอง การประมาณระยะในขณะเคลื่อนที่ Ego Motion Estimation สาม ระบบจดจำใบหน้า Facial Recognition System สี่ การจดจำท่าทาง Gesture Recognition ห้า ปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และคอมพิวเตอร์ Human Computer Interaction เอช ซี ไอ ค่ะ
ภาษาการเขียนโปรแกรมนะคะ OpenCV ถูกเขียนขึ้นด้วยภาษา C plus plus มีการรองรับภาษา Python ภาษา Java และ MATLAB Octave เอ พี ไอ สำหรับอินเทอร์เฟซเหล่านี้ สามารถพบได้ในเอกสารออนไลน์ ซึ่งมีการรวมไว้หลากหลายภาษา เช่น C Sharp Perl C H Haskell และ Ruby ได้รับการพัฒนาเพื่อส่งเสริมการนำมาใช้งานโดยผู้ใช้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ เครื่องมือของโปรแกรม SuperAnnotate เป็น Office Partner ของ OpenCV ที่สามารถรองรับได้ทั้ง Windows Mac โอ เอส และ Linux ค่ะ ต่อไปจะเป็นการสร้างโปรเจกต์ร่วมกับ OpenCV นะคะ เมื่อเราทำการติดตั้ง SuperAnnotate แล้ว เราจะเริ่มการสร้างโปรเจกต์ โดยให้ตั้งชื่อ เลือกที่อยู่ของโปรเจกต์ จากนั้นอัปโหลดภาพที่ต้องการใส่คำอธิบาย และนอกจากนั้นนะคะ ยังสามารถเริ่มโปรเจกต์ใหม่ โดยเลือกที่อยู่ของโปรเจกต์เดิมได้อีกด้วยค่ะ การสร้างหรืออัปโหลดคลาส สามารถตั้งค่าคลาสได้โดยตรงจาก Labeling Panel ในช่อง Editor โดยอัปโหลดไฟล์ class dot json หรือสร้าง class ontology ด้วยตัวเองค่ะ ติดตามสถานภาพ เราสามารถกำหนดสถานะให้กับรูปภาพได้ เพื่อจัดโครงการคำอธิบายประกอบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สถานภาพสามารถเป็นได้ทั้ง ยังไม่เริ่ม หรือกำลังดำเนินการ หรือเสร็จสิ้นแล้วค่ะ การใส่คำอธิบายประกอบภาพนะคะ หลังจากที่เราติดตั้งแล้วก็สร้างโปรเจกต์และคลาสสำเร็จแล้วนะคะ ให้ใช้ตัวแก้ไขเพื่อใส่คำอธิบายประกอบให้กับรูปภาพของเราค่ะ
ตัวอย่างผลงานที่สร้างด้วย OpenCV นะคะ เริ่มจากทำการติดตั้ง OpenCV โดยพิมพ์คำสั่ง pip install OpenCV Python แล้วก็กด Enter ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ไปยังเว็บ Release OpenCV เพื่อดาวน์โหลด Source Code ตัวอย่างของ OpenCV มายังเครื่องของเราค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยก็เปิด Visual Studio Code เพื่อเปิดโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า OpenCV สี่จุดห้าจุดสาม Sample Python ค่ะ แล้วก็เปิดไฟล์ที่ชื่อว่า face detect dot py ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการทดสอบรันโปรแกรม โดยกดปุ่มสามเหลี่ยมด้านบนขวามือ จะพบว่าโปรแกรมเนี่ยตรวจจับภาพใบหน้าของเราค่ะ
ต่อมาข้อดีข้อเสียของ OpenCV นะคะ ข้อดี OpenCV ไม่มีค่าใช้จ่ายในการใช้งาน OpenCV ใช้แรมต่ำประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมกะไบต์ OpenCV สามารถทำงานได้บนทุกอุปกรณ์ OpenCV รองรับหลายภาษาในการเขียนโปรแกรม อาทิเช่น Android เอส ดี เค Java Python C plus plus และ MATLAB ค่ะ OpenCV มีฟังก์ชันการประมวลภาพฟรีมากกว่า สี่ร้อย รายการ ส่วนข้อเสียนะคะ OpenCV ใช้เวลาในการแสดงภาพนานค่ะ แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ ตัวแรกจะเป็นเว็บไซต์ของ OpenCV ค่ะ คือ opencv dot org นะคะ ตัวนี้จะเป็น Official ของ OpenCV เลยค่ะ เว็บไซต์ต่อมานะคะ คือ ดับเบิลยู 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 ดอท born to dev dot com ค่ะ ค่ะ และแหล่งข้อมูลสุดท้ายนะคะ คือ superannotate dot com ค่ะ